ถามมา
พ่อถูกแซงไปแล้ว ไปไปค่ะ อ่ะล่าสุดเหมือนบี้กลับมาแล้วแบบว่าหวนคิดถึงรีบไปมาก
แล้วก็รีบไป คือจริงๆเขาก็มาคือเรามาถ่ายโอเบบี้นะคะ ก็มาถ่ายโอเบบี้เสร็จแล้วก็เออก็มาได้แค่สองวัน เพราะว่ากองละครที่นั่นถ่ายตลอดเขาถ่ายทุกวัน แล้วก็เขาเริ่มเรื่องที่สองแล้วคือเขาก็เลยแบบค่อนข้างที่จะหยุดไม่ได้ แล้วเรื่องนี้แบบเขาเป็นพระเอกคนเดียวเขาต้องเล่นตลอด
เออยิ่งนานๆไปเหมือนระดับความคิดถึงมันยิ่งเพิ่มมากขึ้นไหมพี่
จริงๆ ใช่แล้วเราก็รู้สึกสงสารลูก เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะพยายามลดลดงานที่นี่ลง แล้วก็เพื่อที่จะไปอยู่จีนไปดูแบบว่า คือยังไม่ได้ว่าไปอยู่ถาวร แต่ว่าขอไปดูลาดเลาก่อนว่าอยู่ได้หรือเปล่า
คือเรียกว่าวางแผนว่าจะอาจจะไปอยู่
ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าก็คิดว่า ยังไม่คือไปอยู่ก็คงไม่ได้อยู่แบบถาวรไม่กลับมาเลย ก็อาจจะเป็นแบบอยู่ที่จีนนานหน่อย แล้วก็แบบบินกลับมาที่นี่บ้างเพราะว่าที่นี่เรายังมีรายการเรายังมีเรียลลิตี้เรายังมีหลายอย่างที่ต้องทำแล้วละครเราก็ยังมี
เรียกว่า
แสดงว่าแนวโน้มการทำงาน ค่อนข้างดีเราถึงอยากจะไปอยู่
คือคือเขาเซ็นสัญญาถาวรที่นู่นแล้วค่ะ ว่าเขาจะต้องอยู่ที่นู่นเป็นส่วนใหญ่ คืออาจจะกลับมาได้แบบน้อยมาก เพราะว่าเขาเซ็นสัญญาไว้ตอนนี้สามปีที่นู่นใช่
อย่างถ้าต้องไปจริงๆอ่ะเราคำนึงถึงแฟนคลับเก่าๆไหมว่าเขาอาจจะเจอเรายากเจอน้องยากต้องไปที่โน่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ถ้าจะให้คำนึงถึงแฟนคลับอาจจะต้องคำนึงถึงเปาก่อน อาจจะต้องคำนึงถึงลูกก่อนว่า แล้วเราเชื่อว่าคนที่รักเปาเปาก็จะเข้าใจ เพราะว่าคนที่รักเปาเปาก็จะรู้สึก happy เวลาที่เห็นเปา happy เวลาที่เห็นเปาอยู่กับพ่ออะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกดีแล้วก็เราว่าจริง ๆ คือบินไปบินมามันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าต่อไปเปาก็ต้องมีชีวิตของเขาในการเรียนหนังสือในการท่องโลกอะไรทุกอย่างเขาต้องมีเวลาของเขาอาจจะแบบแฟนคลับน่าจะเข้าใจ
อันนี้ไปดูที่
ติดตามข่าวสารของคนในวงการบันเทิงแบบรวดเร็วฉับไวนะครับ ได้ที่เว็บบ้าบิน ดอท คอม นะครับผมหรือว่ากดปุ่ม subscribe นะครับตรงนี้ได้เลยครับผม